กราบสวัสดีครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่ตรงพระพักตร์ของหลวงพ่อใหญ่ บ้านหนองแสงนะฮะ ก็เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะฮะ พระพักตร์มีความเมตตา ผมไม่ได้มาที่นี่ประมาณ ห้าหก ปีแล้วครับ ก็ท่านอาจารย์เสถียรท่านได้สร้างไว้ แล้วก็ฐานเป็นรูปไม่มีบัวนะฮะ เป็นฐานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณเจ็ดชั้นนะครับเอ่ออาจจะเป็นแบบมาจากจังหวัดอุบลราชธานีที่ผมเคยไปไปกราบนะครับ ก็วันนี้ตั้งใจมาเพื่อที่จะมาพบกับอาจารย์เสถียรแต่ได้เห็นว่าท่านเดินทางไปต่างจังหวัดหลายวัน กว่าจะกลับก็คงจะอีกสักสองสามวันนะครับ ก็ขอฝากไฟล์นี้ไว้กับ เอฟ ซี ของผม ผมไม่ได้ทำ YouTube มาหลายวันแล้ว แล้ววันนี้ได้โอกาสมาก็จะเก็บภาพนี่ฮะรอบบริเวณ ก็เกิดจากศรัทธาของญาติโยมนะฮะในการก่อสร้างขึ้นมาครับเอ่ออยู่อำเภอประทุมราชวงศานะครับ จังหวัดอำนาจเจริญ วัดหนองแสงนะฮะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับการดำเนินชีวิตเพื่ออนาคตต่อไปนะฮะ ก็เป็นพระพุทธรูปที่ปูนปั้นองค์ใหญ่แล้วก็สวยงามมากครับ สวยจริงๆ ก็เลยวันนี้เอ่อเมื่อเสร็จแล้วผมก็จะทำเป็น YouTube เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ เอฟ ซี ของผมที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับ ก็ปีนี้อีกไม่กี่วันก็จะหมดฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะว่าเวลาเกี่ยวเราใช้เครื่องจักรนี่เร็วมาก แป๊บเดียวก็เสร็จนะฮะ ก็ขาดทุนบ้างกำไรบ้างนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม